มิ้ลกี้ลูก แม่มีอะไรจะบอก อะไรเหรอจ๊ะแม่ แม่ป่วยเป็นโรคร้าย หมอบอกว่าแม่มีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานี้ ทำไมหนูไม่เห็นรู้เลยละจ๊ะว่าแม่ป่วย แม่ไม่อยากให้หนูไม่สบายใจ ก็เลยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ หนูจะทำยังไงดีจ๊ะ หนูไม่อยากให้แม่ตาย อยากให้แม่อยู่กับหนูตลอดไป หนูต้องเข้าใจสัจธรรมชีวิตนะลูกเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาที่สัตว์โลกอย่างเราต้องเจอ แต่แม่จะจากหนูไปเร็วเกินไป หนูตั้งตัวไม่ทัน หนูจะทำยังไงดี เพื่อให้แม่มีชีวิตอยู่กับหนูไปอีกสิบปียี่สิบปี หนูต้องทำยังไงจ๊ะ แม่บอกหนูหน่อย ถ้าหนูแบ่งอายุขัยของหนูให้แม่ได้ หนูก็จะทำ หรือจะให้หนูเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อแม่ หนูก็ทำได้ หนูไม่ต้องทำอะไรเพื่อแม่ขนาดนั้นหรอกลูก แม่เหลือเวลาบนโลกนี้อีกแค่ไม่กี่วัน เรามาใช้เวลาร่วมกันเถอะนะลูกนะ จ้าแม่ <coughs> แม่ไหวไหมจ๊ะ ไหวจ้ะลูก วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วหรอ ยี่สิบสี่ธันวาจ้า พรุ่งนี้แล้วสินะ ที่แม่จะได้อยู่บนโลกนี้ เวลามันช่างเดินเร็วจริงๆเลยนะลูกนะ แม่จ๋า หนูยังไม่พร้อมให้แม่จากไป ความเป็นความตายใครจะห้ามได้ละจ๊ะลูก ตอนนี้แม่เหนื่อยจังเลย พูดไม่ไหวแล้ว แม่ขอนอนงีบสักแป๊บนะจ๊ะ จ้าแม่ เราจะทำยังไงดีนะ เราอยากให้แม่อยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล christmas ด้วยนี่นา ถ้าซานตาคลอสมีอยู่จริงเหมือนในนิทานก็คงจะดี เราจะได้ขอพร แล้วใครว่าซานต้าไม่มีจริงล่ะ เฮ้ย นั่นซานตาคลอสตัวเป็นๆจริงเหรอเนี่ย จริงนะสิ ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาจับลุงดูได้นะซานตาคลอสจริงๆด้วย ถ้าหนูขอพรกับลุงซานต้า คำขอของหนูจะเป็นจริงไหมคะ ทุกคำขอมีโอกาสเป็นจริงได้ แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยน แล้วหนูจะยอมรับได้ไหมล่ะ ได้ค่ะ ต้องแลกด้วยอะไรหนูก็ยอม งั้นหนูจะขอพรอะไร หมอบอกว่าแม่มีชีวิตอยู่ ไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานี้ พรุ่งนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาแล้วนี่ ใช่ค่ะ พรที่หนูอยากจะขอก็คือ ขอให้แม่มีชีวิตอยู่ต่อไปอีก ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีเลยเหรอ ใช่ค่ะ แม่ของหนูทำงานหนักมาตลอดชีวิต เงินที่หามาได้ก็เอามาเลี้ยงดูหนู แม่ยังไม่เคยได้ใช้เงินที่ตัวเองหามาเลย หนูอยากให้แม่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ขอยากขนาดนี้ ขอแลกเปลี่ยนแพงนะ ให้หนูทำอะไรก็ได้ค่ะ หนูยอมหมดเลย แล้วถ้าต้องแลกด้วยชีวิตของหนูล่ะ หนูจะโอเคไหม ชีวิตของหนูเลยเหรอคะ ใช่แล้วชีวิตก็ต้องแลกด้วยชีวิต อืม ก็ได้ค่ะ หนูยอมแลกชีวิตกับแม่ เพื่อแม่จะได้มีชีวิตอยู่ต่ออีก ยี่สิบ ปี ให้หนูต้องตายหนูก็ยอม ถ้าหนูตกลง ลุงซานต้าก็จะช่วยให้คำขอของหนูเป็นจริง ทำไมฉันถึงรู้สึกมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้ววันนี้ฉันต้องตายไม่ใช่หรอ แต่ความรู้สึกตอนนี้เหมือนฉันหายเป็นปกติเลย มิลกี้ลูก มิลกี้ มาดูแม่สิ แม่จ๋า <coughs> มิลกี้ หนูเป็นอะไรลูก หนูกำลังจะตายจ้ะแม่ ฮะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้เนี่ย หนูเจอลุงซานต้า จึงขอพรให้แม่มีชีวิตอยู่ต่อไปอีก ยี่สิบ ปี โดยเอาชีวิตของหนูเป็นข้อแลกเปลี่ยน <coughs> ทำไมหนูทำแบบนี้เนี่ยลูก ถ้าไม่มีลูกแม่ก็ไม่ขอมีชีวิตอยู่ ซานต้า ซานต้า ซานต้าอยู่ไหน มาเอาชีวิตฉันไป และคืนชีวิตของลูกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่นะแม่ ฉันเรียกไม่ได้ยินเหรอ ซานต้า มาแล้ว อย่าเอาชีวิตลูกของฉันไปเลยนะ ฉันไหว้ล่ะ เอาชีวิตของฉันไปดีกว่า ไม่นะคะลุงซานต้า เอาชีวิตหนูดีกว่า ไม่นะ เอาชีวิตของฉันไป ฉันเป็นแม่ ฉันต้องเสียสละให้ลูก ไม่ไม่หนูเป็นลูก หนูก็อยากจะเสียสละให้แม่เหมือนกัน พอได้แล้วทั้งแม่ทั้งลูกเลย เราซาบซึ้งในความรักของสองคนแม่ลูกนี้เหลือเกิน ถ้าอย่างนั้นเราจะให้พรใหม่ เพื่อเป็นของขวัญวัน christmas ขอให้สองคนแม่ลูกมีชีวิตต่อไป จนกว่าจะสิ้นอายุขัยของมนุษย์ จริงเหรอคะ ขอบคุณซานต้ามากเลยนะคะ ที่ตอบรับคำขอของพวกเรา แม่จ๋าตอนนี้หนูกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วจ้า